กาแฟกับการเดินทางขาดกันไม่ได้จริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ต่อจากคลิปเดินทางเที่ยว วัดครูบาน้อยที่อำเภอนาน้อยค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราออกจากวัดครูบาน้อยแล้ว เราก็เดินทางมาแวะที่ร้านกาแฟเล็กๆ ร้านหนึ่งที่อยู่ใกล้กับวัดนั่นเองนะคะ หลงเขาคาเฟ่เป็นร้านกาแฟเล็กๆ ที่อยู่ใกล้กับวัดครูบาน้อย ร้านกาแฟตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาและธรรมชาติที่สวยงามค่ะ เรามารับชมบรรยากาศภายในร้านกาแฟเล็กๆ แห่งนี้กันนะคะเพื่อนๆ หลงเขาคาเฟ่ค่ะทุกคน อยู่ใกล้ๆกับวัดเชตวันนะคะ วัดของครูบาน้อยนะคะ แล้วก็มาแวะดื่มกาแฟกันนะคะ เป็นคาเฟ่เล็กๆน่ารักน่ารักนะคะทุกคน
สตรอเบอรี่ ต้มลิ้นจี่ ลิ้นจี่ก็มีนะโอ้ยชาพีชนะโอ้ยอะไรอะไรนะอะไรนะโอ้ลิ้นจี่หวานปกติหรือหวาน50พี่ตุ้ยเอาหวาน70ไปด้วยนะ70ไม่หวานมากหวาน70ทั้งสองแก้วเลยเอาชาพีชนะคะ อันยาอร่อยมากเลย
ที่นั่งมุงจากเสาไม้ไผ่อย่างใหญ่เลยอะที่นั่ง อ้าวน้องเหวว้าวว้าว
กาแฟสดมันไม่อะไร
โอ้ย
200 นี่ค่ะ
ชอบจังเลยอ่ะพี่ออด มุงจากเนี่ย แล้วก็แดดออกมาสวยมาก อ๋อต้องอยู่คนเดียวใช่ไหมคะ
อร่อยนะเฮ้ยเพียนผิว
อันนี้กล้วยเล็บมือนางให้พี่แหม่มดู
อุดมสมบูรณ์มันอุดมสมบูรณ์นะพี่
สีสวย
ดูพี่
เก็บยางอ่ะ ไปไหนกันแล้วน่ะ
มันไม่นี่
มันก็เป็นก้อน
มันไม่ได้ไปโกนกันนี่นะพี่แหม่มยางเนี่ย มันไม่ได้รับฝนฝนจะตกมันก็ไม่ได้จะตก
มัทฉะลาเต้ค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ หลงเขาคอฟฟี่
คนเยอะไหมคะหนู วันปกติคนเยอะไหม
ก็เยอะค่ะ ช่วงนี้ก็จะเริ่มเยอะแล้วค่ะ เพราะว่าจะเข้าหน้าหนาว
อ๋อ เริ่มจะ
อ๋อเปิดทุกวันใช่ไหมคะ
ค่ะ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะ
น่าจะเป็นนมอะไรนม
เดี๋ยว
ได้เทศกาล
น้องเขาบอกว่าขายดี วันเสาร์อาทิตย์คนก็เยอะ ต่อไปคนก็จะเยอะเพราะว่าเข้าหน้าหนาวแล้วคนก็จะมาเที่ยวเยอะ
ใช่
น้องเขาบอกอย่างนั้น แสดงว่าน้องเขาขายทุกวันแล้วก็ขายดีทุกวัน ชาพีชน่ากินน่ากิน เหมาะกับสาวสวย <laughs> สาวสวยสุขภาพดีนะคะ อุปกรณ์ชงชาพีชนะคะ
Black coffee ค่ะ
อันนี้ black coffee เย็น ของใครเอ่ย black coffee เย็น
ไม่แน่ใจค่ะ
ใครสั่ง black coffee เย็นคะ
แน่เลยแบ็คเย็นเนี่ย
ไม่เป็นไรกินได้ กินได้ค่ะ กินได้ ชิบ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 เดินเลยค่ะ พี่แหม่มเดินมา เดินผ่านไปเลยค่ะ ว้าว พี่เตย ได้แล้วคนละหนึ่งแก้ว
เสื้อสี ตัวเลย
เราได้มัทฉะ มัทฉะลาเต้อร่อยมากทุกคน อะไรนะคะพี่ ค่ะ